รายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการรายตำบล ตำบลท่ามิหรำ ตำบลท่ามิหรำ มีลำคลองไหลผ่านสองสาย คือ คลองท่าแค และคลองลังสาด มีเนื้อที่ประมาณ 12.03 ตารางกิโลเมตร กลไกการทำงาน มหาวิทยาลัยทักษิณ อาจารย์ที่ปรึกษา นวัตกรชุมชน และ TSI เป้าหมาย 16 ประการที่นวัตกรชุมชนต้องร่วมพัฒนา เป้าหมายที่ 2 ช่วยให้เกิดการจัดการทรัพยากรอย่างเป็นระบบ สภาพปัญหาเนื่องจากมีทรัพยากรจำนวนมาก แต่ยังขาดความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ทำให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรที่ขาดประสิทธิภาพ แนวทางการแก้ปัญหา ส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น เป้าหมายที่ 7 ช่วยจัดการวิสาหกิจชุมชน สภาพปัญหา ประชาชนขาดความร่วมมือ แนวทางการแก้ปัญหา ประสานงานขอความร่วมมือผ่าน TSI เพื่อกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือของคนในตำบล เป้าหมายที่ 8 ฝึกอบรมทักษะอาชีพ สภาพปัญหา ไม่มีเวลามาฝึกอบรมทักษะอาชีพที่เพียงพอ การแก้ไขปัญหา เน้นการรวมกลุ่มคนที่มีเวลาว่างและให้ความสนใจเพื่อเข้าร่วมฝึกโครงการ เป้าหมายที่ 9 มีการจัดโครงสร้างพื้นฐานกายภาพสิ่งแวดล้อมและพลังงาน สภาพปัญหา ถนนมีไฟอำนวยความสะดวก แต่มีปัญหาเรื่องขยะและอินเทอร์เน็ต การแก้ไขปัญหา ประสานความร่วมมือจากเทศบาล เพื่อจัดกิจกรรมธนาคารขยะ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน เป้าหมายที่ 13 ส่งเสริมศูนย์การเรียนรู้ตำบล สภาพปัญหา ภายในตำบลมีศูนย์การเรียนรู้แค่แหล่งเดียว แนวทางการแก้ไข ส่งเสริมให้ตำบลจัดแหล่งการเรียนรู้เพิ่มเติมโดยประสานกับมหาวิทยาลัยทักษิณ เป้าหมายที่ 15 ส่งเสริมระบบการสื่อสารชุมชน สภาพปัญหา มีหอกระจายข่าวที่น้อย ยังไม่ทั่วถึงในบางพื้นที่ วิธีแก้ไขปัญหา ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ตำบลท่ามิหรำ กิจกรรมที่ดำเนินการ โครงการเราชนะ การประชุมครั้งที่ 1 การประชุมครั้งที่ 2 เช็คอินตำบลท่ามิหรำดีอย่างไร PBM TSI DMHTT แบบฟอร์มแผนธุรกิจ BM กิจกรรมที่ดำเนินการแต่ละครั้งในพื้นที่ของตำบล ผลการติดตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 4 เทคโนโลยีและเครื่องมือที่ใช้ได้ผลดี ด้านแหล่งท่องเที่ยว ประชาสัมพันธ์ตามหอกระจายข่าวและสื่อออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ 5 นวัตกรรมการแก้ปัญหา ด้านธุรกิจ สามารถพัฒนาปรับปรุงแบบธุรกิจบรรจุภัณฑ์เพื่อให้มีความทันสมัยและดึงดูดลูกค้ามากยิ่งขึ้น ด้านสุขภาพ จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้โดยปราชญ์ชาวบ้านเกี่ยวกับสมุนไพรไทย ด้านสิ่งแวดล้อม รณรงค์ให้รู้เรื่องมลพิษและการจัดการขยะภายในตำบล ตัวชี้วัดที่ 7 ผลการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของกลุ่มประชากรเป้าหมาย ด้านธุรกิจ ทำการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ผ่านสื่อออนไลน์ และจัดกิจกรรมออกบูธเพื่อให้สินค้าเป็นที่รู้จักมากขึ้น ด้านแหล่งท่องเที่ยว จัดการประชุมจัดหาความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของศาลหลักเมือง และทำการประชาสัมพันธ์ ด้านสุขภาพ จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน และด้านสิ่งแวดล้อม หาวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะและติดต่อหน่วยงานเพื่อมาชี้แจงปัญหาร่วมกัน ตัวชี้วัดที่ 10 ข้อมูลการสำรวจเฝ้าระวังโควิด-19 และ Community Data ด้านสุขภาพ จัดกิจกรรมลงพื้นที่สำรวจข้อมูล ตัวชี้วัดที่ 14 แหล่งการเรียนรู้และหลักสูตรการเรียนรู้ของชุมชนที่มาจากเรื่องเด่นคนเด่น จนได้รับการยอมรับเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการแก้ปัญหาความยากจน ด้านสุขภาพ จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้โดยปราชญ์ชาวบ้าน ปลูกสมุนไพรในพื้นที่ปลอดภัย ปรับปรุงสวนสมุนไพรเป็นประจำ ด้านสิ่งแวดล้อม หาวิทยากรมาให้ความรู้แก่กลุ่มชาวบ้าน ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรม ด้านผลิตภัณฑ์ พัฒนาวิสาหกิจชุมชนถั่วกรอบแก้ว โดยพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อให้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้น ด้านการท่องเที่ยว เพิ่มการประชาสัมพันธ์ศาลหลักเมืองพัทลุง ทำให้เป็นที่รู้จัก ด้านสุขภาพ ชาวบ้านมีผลิตภัณฑ์ที่มาจากสมุนไพรไว้ใช้งาน และด้านสิ่งแวดล้อม มีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ และชาวบ้านมีจิตสำนึกในการทิ้งขยะมากยิ่งขึ้น